รอสมา มันซอร์ อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของมาเลเซีย ถูกล้อเลียนถูกตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะผ่านภาพวาดการ์ตูนโดย Zunar นักวาดการ์ตูนเสียดสีคนดังของมาเลเซียค่ะ นี่ก็คือบางส่วนนะคะ จากที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่ค่ะ เป็นภาพวาดการ์ตูนของรอสมา มันซอร์ ซึ่งได้สะพายกระเป๋าเบอร์กินนะคะ ซึ่งเป็นใบที่แพงกว่า 15 ล้าน ซึ่งภาพที่นำมาล้อเลียนประชดประชันก็คือการชอบไปช้อปปิ้งในต่างประเทศ แล้วนำสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ ด้วยมูลค่ามหาศาลกลับมา นี่ก็คือภาพที่ล้อเลียนการมี pink diamond ก็คือมีใบเสร็จว่าเธอจ่ายเงินซื้อเพชรเม็ดงามนี้จากบริษัทเพชรในนิวยอร์กมูลค่ากว่า 23 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แต่เธอปฏิเสธ และนี่ก็คือภาพที่ทาง Zunar เพิ่งจะวาดไม่กี่วันนี้นะคะ สะสมแบรนด์เนมจำนวนมากค่ะ และได้เห็นการนำออกมาคลี่ให้ดูถึงทรัพย์สมบัติที่เธอมีอยู่จำนวนมหาศาล ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นของแบรนด์เนมเป็นสินค้าระดับหรูมากค่ะ